เสือนะคะจะไม่ ท่านไม่ต้องลุกไปหยิบนะคะ ท่านไม่ต้องลุกไปหยิบนะคะถวายเพลเสร็จแล้วพิธีการนะคะ จะรบกวนมีตะไคร่น้ำไม่ตะไคร่น้ำนะคะให้นั่งดีๆ นั่งดีๆ ทานนะคะ ทานข้าวเหนียวหมูปิ้ง ทีมคุณหมู
อิมินา สักการะนะ ธัมมังอภิปูชยา ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจารักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ
สา ปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันตีถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปปยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ รานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
คุณยายเขาที่ฉัน พระสงฆ์จะได้ภาพโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะโทวายานามาทายานามันยาวะเทวาอิมัสสกายสัพพิยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกาหายา อิติปุรานันจเวนะอุปเทสามิ ยาตราจเมภวิสติอนวัจตาจปาสุวิหารโรจาติ
ช่วงนี้พระคุณเจ้านะคะชั้นภัตตาหารเพล ขอ ท่านปลัดอาวุโสได้พบปะกับพี่น้องของเราค่ะเรียนเชิญ
ทะเบียนไว้กับมูลนิธิของกรมการปกครองนะครับผมก็เลยไม่อนุญาตให้ทำการเรี่ยไรญาตินะครับ จักจากไสกับโมโหนะครับ หากแต่ที่อยู่เนี่ยเขาอยู่กรุงเทพ สมาคมกู้ภัย สว่างพรพัฒนาการกุศล นะครับไทยสว่างพรพัฒนาการกุศล อันนี้ที่อยู่เขาอยู่ซอยลาดพร้าว 87 ถ้าจะไปเรื่องอะไรเราอาจจะที่นี่ที่แค่ประกาศ ถูกต้องเดี๋ยวเรื่องบุญเรื่องกุศล สละอีนะครับ